สวัสดีค่ะ มีขนบธรรมเนียมของสมเด็จพระราชินีนาถอลิซาเบธที่สองที่ยังคงมีอยู่ในพระราชวัง วันนี้ราชินีคามิลล่าได้ติดเครื่องเพชรของพระองค์ ในวาระที่ต้องดำรงตำแหน่งราชินีที่พระราชวังบักกิงแฮม ราชินีคามิลล่าทรงจัดงานต้อนรับเดี่ยวครั้งแรกของพระองค์ ในฐานะราชินี เพื่อมอบรางวัลควีนเอลิซาเบธที่สองแก่นักเต้นและนักออกแบบท่าเต้น มิคาอิล บาริสนิคอฟ ได้รับรางวัลจาก Royal Academy of Dance เพื่อแยกแยะผลงานของผู้เชี่ยวชาญ ด้านบัลเล่ต์และการเต้นที่ดีที่สุด ในทำนองเดียวกับที่สมเด็จพระราชินีนาถอลิซาเบธที่สองทรงตระหนักอยู่เสมอถึงสัญลักษณ์แห่งอัญมณีของพระองค์ ในการปรากฏพระองค์ต่อสาธารณชน ราชินีคามิลล่าเสด็จประทับที่พระราชวังบักกิงแฮม โดยติดเข็มกลัดนักเต้นบัลเล่ต์ซึ่งเป็นการแสดงความเคารพต่อมิคาอิล บาริชนิคอฟ เข็มกลัดมีมูลค่าประมาณ 80,000 ยูโร เป็นผลงานการออกแบบโดยแวนคลีฟแอนด์อาเปลส์นักอัญมณีศาสตร์ชาวฝรั่งเศส ที่มีความสำคัญทางประวัติศาสตร์ โดยเชื่อมโยงจากจุดกำเนิดกับโลกบัลเล่ต์เนื่องจากความรักในศิลปะแขนงนี้ ลุยส์อาเปลส์หนึ่งในพี่น้องผู้ก่อตั้งอัญมณี ราชินีคามิลล่าเป็นแฟนบัลเล่ต์และผู้อุปถัมภ์ของ Royal Academy of Dance ในช่วงปีแรก ๆ ที่พระองค์ดำรงตำแหน่งดัชเชสแห่งคอร์นวอลล์ ราชินีคามิลล่าทรงติดเข็มกลัดนักบัลเล่ต์ทองคำประดับทับทิมและแซฟไฟร์ซึ่งเปิดตัวโดยแวนคลีฟแอนด์อาเปลส์ในปี 2550 เพื่อฉลองครบรอบ 40 ปีของ Royal Ballet ซึ่งเป็นคณะบัลเล่ต์แห่งแรกของสหราชอาณาจักร อย่างไรก็ตามเข็มกลัดที่พระองค์ทรงติดในงานเลี้ยงต้อนรับเมื่อวานนี้ ดูเหมือนว่าจะเป็นหนึ่งในดีไซน์ที่ทำด้วยทองคำไพฑูรย์เทอร์ควอยซ์และเพชรที่บริษัทเปิดตัวเมื่อปีที่แล้ว